บ้านไหนมีลูกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ไม่ว่าจะสองคนสามคนสี่คนนะคะ หมอแนะนำเลยว่าต้องหาโอกาสนะคะ ไปกับลูกคนใดคนหนึ่งสองต่อสองบ้างนะคะ เดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ เพื่อที่เขาอะจะได้มีเวลาส่วนตัวกับเรานะคะ เด็กแต่ละคนนะคะเขาต้องการการเป็นส่วนตัวกับเราอยู่แล้วนะคะ บางทีเขาอาจจะอยากแบบพูดอะไรบางอย่างที่แบบเฉพาะอยากให้เราทราบคนเดียวแบบ เพราะบางทีอะค่ะเราจะได้เห็นมุมบางมุมของลูกที่เราอาจจะไม่ได้เห็นถ้าลูกอยู่กับพี่หรืออยู่กับน้องนะคะ อย่างลูกหมอเนี่ยมีสองคน คนนึงก็จะแบบชายนิ่งแบบเป็นคนที่แบบเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อีกคนนึงก็จะแบบเหมือนเงียบๆนะคะ แต่เวลาที่เราไปกับเขาเนี่ยไปกับคนเล็กที่แบบดูเหมือนจะเงียบๆเนี่ยไปกันสองต่อสองเนี่ยเขามีการแสดงออกที่แบบเป็นอิสระมากนะคะ คือมันแบบคนละแบบกับเวลาที่เขาอยู่กับพี่เลยนะคะ คือเราไม่อยากให้แสงของคนใดคนหนึ่งบดบังอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ละคนเนี่ยคือเขามีความน่ารักคนละแบบ มีความสามารถคนละแบบ มีความเก่งคนละแบบนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสได้ไปกับลูกคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เราได้ค้นพบบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นเวลาที่เราอยู่รวมกันหลายๆคนค่ะ แล้วก็จะเป็นเวลาที่เขาได้แสดงความเป็นตัวของเขาเองจริงๆกับเราด้วย